สอนศาสตร์มปลายเสาร์และอาทิตย์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันเสาร์ แปดนาฬิกา วิชาคณิตศาสตร์มปลาย เรื่อง Exponential and Logarithm Function ตอนที่ สาม โดยพี่กอล์ฟ เก้านาฬิกา วิชาฟิสิกส์มปลาย เรื่องไฟฟ้ากระแสตรงตอนที่ หนึ่ง โดยพี่ฟาร์ม สิบนาฬิกา วิชาภาษาอังกฤษมปลาย เรื่องตะลุยข้อสอบ แกต ตอน Speaking โดยพี่บอส วันอาทิตย์ แปดนาฬิกา วิชาเคมีมปลาย เรื่องสรุปเนื้อหาและแนวทางโจทย์เคมีม สี่ โดยพี่กริต เก้านาฬิกา วิชาชีววิทยามปลาย เรื่องตะลุยโจทย์ตอนที่ หนึ่ง โดยพี่ตอง สิบนาฬิกา วิชาสังคมศึกษามปลาย เรื่องท้าประลองสมรภูมิสอบสังคม โดยครูป๊อป มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นส์ สามสิบเจ็ด และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์